เนี่ยคู่นี้ตั้งกับลบแสนหก
ทั้งสองท่านแล้วก็
ว่าที่
ไอ้เหลี่ยมนะ
<laughs>
เด่นศิษย์นายกทวีปตะพง ลุยกันต่อเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแข็งแรงมาแข็งแรงมา เฮ้ยเด่น ไปหาพ่อไป
ทำดีครับ ก็ตั้งแต่ไม่ได้ต่อยวันก็ซ้อมต่อเลยครับ
ดีแล้ว ซ้อมร่างกายเยอะดี
นี่ครับอีกตัวนึงครับ
ลูกผมครับ
ไม่ใช่
ครับลูกชาย
ไปเข้าไปพาลูกมาด้วยวันนี้ เล็กมองกล้องตัวเล็ก
อะไรไม่รู้พ่อชนะแล้วพ่อชนะแล้ว โอ้โห มาเลยมามา มา มาลูกมาเลยลูกมาเลยเลยนะ โอ้โหวันนี้ ของไปที่ผ่านมา
วันนี้ เพราะเราอยู่ไป3 เดือนเพราะว่า ถอนจาก สนามดำเรามันถอนจากปันไม่ได้ขยับ
โอ้โห3 เดือนเลยอยู่นะครับ
ตอนนี้เราไม่ต่อย เราไม่ต่อยขึ้นมา
เราได้เหลี่ยมได้อะไร
ครับอาศัยจังหวะนี้ครับ
เอามาครับ เอาเด่นเป็นไงบ้างวันนี้เอา
ก็
ไปสามแล้วอ่ะ
ไปสามนี่เหนื่อยเหนื่อยกว่าไฟครับผม
เอาพูดฟังนิดนึงว่าเหนื่อยยังไง
จากอีกอย่างเราหยุดไป3 เดือนเราอืดไปหน่อยครับผม
ทำไมถึงหยุดไปนานขนาดนั้น
อ๋อก็ต่อยวันเมื่อกี้ไม่ได้ต่อยคู่ต่อสู้ตรวจร่างกายไม่ผ่านครับก็เลยพักก็เลยซ้อมต่อครับ
อ๋อตรวจร่างกายไม่ผ่าน
ครับคู่ชกตรวจร่างกายไม่ผ่านครับ
พอมาเจอคู่ปรับเก่าที่เราชนะ2 ครั้งแล้วอ่ะ
ครับแต่ไฟนี้ก็เหนื่อยกว่าไฟตะกี้เหนื่อยกว่าไฟก่อนครับ
เราชนะเขาตรงไหน
ก็เหลี่ยมครับอาศัยเหลี่ยม
โอ้เหลี่ยมพระเจ้าเลยจริงนะวันนี้ได้เหลี่ยมนะวันนี้นะ
ได้เหลี่ยมจริงครับก็
เขาล้ม
มาแข็งแรงครับ
เขาล้มหลายครั้งเลยนะ
ครับเขาล้มหลายครั้งเลยครับ
โอ้โห
เราก็พยายามไม่อยากบิดแล้วเขาจะว่าเราปัดขาครับ แล้วก็ไม่รู้ไปที่มุมไม่รู้ พ่อเขาเรื่องอะไรนี่แหละเขาว่าผมเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเหรอ
ชี้หน้าด่าเลยครับชี้หน้าด่าเลยครับไม่รู้ว่าด่าอะไรครับ
เขา
ผมก็ไม่รู้ผมผิดอะไร
ปัดขาหรือเปล่าหรือไงมั้ง
ใช่ไม่ได้ปัดครับเราใช้
ไม่ปัดใช้เหลี่ยม
ใช้เหลี่ยมใช้ไหลใช้เหลี่ยม
ใช้เหลี่ยมโอ้โหเหลี่ยมมวยดีมาก
ครับผมยังไงจะเรียกเหลี่ยมมวยแล้วครับ ครับผม
คู่ต่อสู้มายังไงเอาวันเนี้ย
วันนี้เขามาแข็งแรงครับยอมรับเขามาแข็งแรงแข็งแรงมาก
มาแข็งแรงมากเลยนะ
ครับยอมรับ
เป็นเรื่องเลยนะวันนี้
เป็นเรื่องเลยครับ ก็รู้สึกว่าพลังเขาเราจะสู้เขาไม่ต้านเขาไม่ค่อยได้เราเอาใส่เหลี่ยม
เหลี่ยม
ชนะมา3 ไฟละอยากเจอใครไหมเอา
ก็แล้วแต่ทีมงานเกียรติเพชรครับเพราะผม ได้เสมอเพราะต้องขอบคุณเกียรติเพชรที่ช่วย หารายการให้ผมได้ชกตลอดร่างกายได้ แข็งแรงอยู่เหมือนเดิมครับผม
บอกปาชุนไหมเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า
ก็ขอบคุณปาชุนครับที่ช่วยผลักดันผมขึ้นมา เป็นใน แถวหน้าอีกครั้งครับผมตอนแรกก็คิดว่าจะดับไปแล้วครับ
เอาทำไมคิดอย่างนั้น
ก็มันช่วงนั้นผมว่าต่อยกับใครก็แบบเราสู้ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยนะเรา
แต่ว่า
เรื่องน้ำหนัก
มันเรื่องน้ำหนักเรา คิดผมคิดท้อเลยครับ
แต่อยู่นี่มันแข็ง
มีเป้าหมายไหมเนี่ยหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย
ก็ แชมป์ช่องเจ็ด แชมป์ช่องเจ็ดพร้อมนะครับ118จะพยายามทำให้
ฉลามดำเป็นแชมป์อยู่
โอเคไหมโอเคไหม
ได้ครับผม
ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
ราชดำเนิน มองไหม
พร้อมครับ
118
ครับผม
วันเสาร์นี้ไอ้วันไหนวะฉลามดำกับเจริญสุข
ครับผมรอครับรอดูอีกทีครับได้ไหมครับ
ชกขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวใครแล้ว
ใช่แล้วครับมาขนาดนี้เลยครับ
ต้องรอชิงขอให้ได้ชิงสักครั้งนึง
ครับพี่ศักดิ์
ครับ
ถึงตอนนี้นี่ น้องพร้อมชิงเลยไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมแล้ว
แข็งแรงมากแข็งแกร่งมาก ครับอายุ
ต้องรอ
อายุเท่าไหร่นะ
28ยัง29แล้วครับ
อายุก็ไม่เยอะนี่ โอ้ร่างกายยิ่งอายุเยอะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นตลอดเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมมีแรงผลักดันมีแรงผลักดันครับ
ลูกชาย
ครับ
ไหนลูกชายอ่ะลูกชาย
ลูกชาย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
น้องอะไรชื่อน้องอะไร
น้องคิมครับ
เอ้าเขาเป็นลูกครึ่งเกาหลีเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่เหรอ
ครับเราขออนุญาตไปรับเงินอาชีพต่อ
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อีก10,000ครับยังไม่ได้ครับผม
เหรอใครให้อ่ะ
ไม่รู้ครับเซียน
เอาไป โอเคไป
ครับ
ก็เป็นหลังเกมครับคู่เอกศึกมวยไทย 7-4 ครับ ระหว่างเจ้าเด่น ศิษย์นายกทวีตพงศ์ครับ เอาชนะย้ำชัยเป็นแฮตทริก ไฟที่ 3 ครับในการเจอกันกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับแต่ผมสรุปผลการแข่งขันครับใน วันอาทิตย์นี้ฮะรวมทั้งหมดมี4คู่ครับมวยไทย 7 สีวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมครับคู่แรกนี่เพชรสิงห์ขอนสอสมานคาเมนครับ พลิกแพ้ให้กับทางด้านของฟิลพดุงชัยมวยไทยครับคู่2มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับ วันนี้มาดุมาแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับเลทเปิดไม่ใกล้เคียงครับใครต่อรองครับ ยก2นี่ได้เมาครับแล้วก็ มาปิดเกมได้ในยก3ครับเอาชนะน็อกยก3เจ้าบังไฟโก้ สายมนสนุกเกอร์ขับไปครับแล้วก็คู่รองครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ครับ คู่นี้มีเดิมพัน600,000 บาทกับทะเลทอง โชคผลไม้สดครับก็เป็นเหนือสิงห์ครับเอาชนะคะแนนไปแบบขาดลอยเลยครับวันนี้ร่างกายดีกว่าชัดเจนครับวันนี้ทะเลทองนี่ต่อยกลางวันในร่างกาย นี่ฮะสู้ไม่ได้เลยครับเรียกว่า แพ้ขาดลอยครับสำหรับทะเลทองใน การต่อยที่ช่อง7 สีกลางวัน ในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็คู่เอกของรายการครับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับแพ้คะแนนเจ้าเด่นศิษย์ นายกทวีปพงศ์ในการเจอกันเป็นภาคที่3ครับนี่คือบทสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทย 7 สีครับวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 ครับ ก็ติดบรรยากาศหลังเกมกับผมบีมรีพอร์ตครับนำมาฝากแฟนๆทางช่อง DO MUAY ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับทางช่อง YouTube ครับเดี๋ยวมาเกาะติดหลังเกมศึกมวยไทย 7 สีให้ได้ติดตามกันเป็นประจำในทุกสัปดาห์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ